สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพามาดูปัญหาหนึ่งที่เจอในวันนี้นะครับนั่นก็คือ ปัญหาไฟแบตเตอรี่ที่หน้าปัดรถโชว์นะครับ มันเกิดจากอะไรมันมีสาเหตุยังไงวิธีการแก้ไขยังไงในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับปกติถ้าเราเปิดสวิตช์นะครับเปิดสวิตช์มันก็จะขึ้นไฟเครื่องโชว์นะครับแล้วก็ไฟแบตเตอรี่แล้วก็ไฟตัวกาน้ำมันนะครับถ้าเกิดเราบิดสตาร์ทนะครับบิดสตาร์ทไฟพวกนี้มันจะต้องหายไปหมดนะครับทีนี้ผมบิดสตาร์ทให้ดู เนี่ยปัญหาที่เจอก็คือตัวไฟแบตเตอรี่มันยังอยู่นะครับไฟเนี่ยเกิดจากระบบไดชาร์จนะครับมีปัญหา อย่างแรกนะครับให้เราลองเช็คบางทีอาจจะเป็นสายพานมันหย่อนนะครับสายพานหย่อนไอตัวไดชาร์จทำงานไม่ปกตินะครับแล้วก็ลองเหยียบคันเร่งลงไปดูนะครับให้รอบเครื่องมันขึ้นไปสัก พันห้าหรือสองพันนะครับ เนี่ย ปัญหาเกิดจากระบบชาร์จไฟแน่ๆนะครับทีนี้เรามาเช็คอย่างที่สองนะครับอย่างแรกเหยียบคันเร่งดูเนาะอย่างที่สองก็ เรามาดูซิ มาดูใต้ฝากระโปรงเกิดอะไรขึ้นบ้าง เนี่ย สายพานยังหมุนปกตินะครับอ่าหมุนปกติอยู่ นะครับ ทีนี้ ให้เราลองมาเช็ค โดยการถอดขั้วแบตเตอรี่ออกดูนะครับว่าเครื่องมันจะดับไหม นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยมันจะมีสะพานไฟนะผมแค่หมุนนะครับ ตัดระบบการทำงาน เรียบร้อยดับนะครับทำไมมันถึงดับปกติมันไม่ดับเหรอใช่ครับปกติมันจะไม่ดับ เหตุผลก็คือว่าปกติแล้วตัวเครื่องยนต์เขาจะดึงไฟ จากตัวไดชาร์จนะครับเข้าไปหล่อเลี้ยงระบบการทำงานของเครื่องยนต์นะครับแต่ทีนี้พอไดชาร์จมันมีปัญหามันก็จะดึงไฟจากแบตเตอรี่นะครับ เข้าไปในระบบการทำงานของเครื่องยนต์แทนนะครับเข้าไปยังระบบจุดระเบิดไปยังคอยนะครับอาการนี้สามารถขี่รถไปได้นะครับจนกว่าแบตเตอรี่จะหมดนะฮะถ้าแบตเตอรี่หมดตอนไหนก็เรียบร้อยนะครับเครื่องก็จะดับสนิทตอนนั้นเลยนะครับแต่ข้อควรระวังนะครับวิธีนี้สามารถขี่รถไปที่ร้านซ่อมได้แต่เราต้องดูนะครับว่าตัวพัดลมของเราเนี่ยเป็นพัดลมที่ใช้ไฟฟ้าไหมหรือว่าเป็นพัดลมกับตัวเครื่องนะครับถ้าเป็นตัวพัดลมใช้ไฟฟ้าแบบนี้นะครับ มันจะตัดการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ขี่ได้แบบช้าๆค่อยๆไปนะครับทีนี้ค่อนข้างจะมั่นใจแล้วนะครับว่าเกิดจากตัวไดชาร์จเราเนี่ยแหละนะครับตัวไดชาร์จเองนะครับก็มีสาเหตุหลักๆหลายอย่างนะครับจะเปลี่ยนลูกใหม่เลยก็ได้นะครับหรือไม่ก็ลองเช็คที่แปลงถ่าน หรือไม่ก็ตัวไดโอดนะครับ ซึ่งผมคิดว่าผมจะไปซ่อมสองอย่างนี่แหละ เอาไปเช็คแปลงถ่านหรือไดโอดก่อนนะครับ ซึ่งผมจะไม่ทำเองนะครับเหตุผลที่ผมไม่ทำเองก็เพราะว่าผมต้องการให้ร้าน เขารับประกันให้ <laughs> เราไปให้ร้านเขาซ่อมให้แล้วก็ให้รับประกันให้จะดีกว่าถ้าเกิดมันมีปัญหาในส่วนอื่นๆของตัวรถนะครับเราก็ให้ร้านเขาดูแลให้เลยนั่นเองนะครับนี่ก็คือข้อดีของการไปให้ร้านซ่อมเขาทำให้เนาะแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมมั่นใจนะครับคิดว่าทำได้ทำเป็นนะครับก็ลองแกะออกมาเปลี่ยนมาทำดูเพราะว่าในคลิปนี้นะครับ หลักๆเลยที่ผมต้องการจะสื่อสารก็คือว่าอยากให้เรารู้สาเหตุเบื้องต้นของอาการที่เกิดขึ้นนะครับ อย่างคันนี้ของผมเนี่ยก็คือรู้แล้วแหละว่าเป็นที่ไดชาร์จนะครับ เวลาเราไปที่ร้านซ่อมนะครับ ถ้าเกิดช่างเขาบอกว่าเฮ้ยแบตเตอรี่มันมีปัญหานะ เราต้องเปลี่ยนแบตนะ อ่าไม่ใช่แล้วช่างมั่วแล้วนะครับ ถ้าแบบนั้นเราเปลี่ยนร้านดีกว่านะครับ ถ้าเรารู้จักปัญหาเบื้องต้นนะครับ รู้จักอาการรู้จักสาเหตุเบื้องต้น เราก็จะรู้จักขอบเขตของการซ่อมนะครับจำกัดวงเงินของการซ่อมได้นะครับ นี่ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็มาแนะนำกันประมาณนี้ละกันนะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนคิดว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์มีสาระก็ฝากกดแชร์ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ ในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไร เราค่อยมาดูกันอีกทีนึงละกัน ในคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ